ไอ้ฝนจะตกหนัก ก็คราวนี้แหละ <laughs> แรงเหรอ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ครับ เดี๋ยวจะพานั่งแมมมอสกับแมมมอสหน่อยนะ อืม นี่มาแล้ว ไปสอบถามว่ารถมีปัญหาอะไรหรือเปล่า แรงจัดเลยครับพี่น้อง อย่าว่าแต่ จันซื้อน้ำเลยโซนนี้ก็ซื้อเหมือนกันครับ เออ อย่า อย่าว่าแต่จันซื้อนะ เนี่ย ชาวสวนโซนนี้ก็ซื้อเหมือนกันครับ แรงกัน ฝนเทียมช่วยอะไรไม่ได้เลยครับ มาแต่ฟ้าผ่าฟ้าร้องครับ มาแป๊บเดียวหายครับ โอ้แย่เลยครับปีนี้ นี่ถ้าคนไม่มีน้ำก็ตายกันหมดอ่ะ เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำทะเลมาเป็นน้ำจืดได้เปล่า ฮะ เออ น้ำทะเลมันเยอะเนาะ แปลงเป็นน้ำจืดได้ไหม ไปดูไอ้แผ่น พี อี หน่อยมันยังอยู่ดีมีสุขไหม ฮะ ขับรถอ่ะซ่อมหน่อยดิ เฮ้ย ซ่อมหน่อยรถอ่ะ ขับอย่างเดียวอ่ะ โอ้ ฮะ นายกดูไอ้นี่หน่อย เสียไหม เออ ข้างก็ติดอยู่นะครับแต่ว่าตรงกลางจะไม่ติด ก็ช่วยได้เยอะอยู่ แซะลงหน่อย เดี๋ยว เขาไม่บ่นบ่ <laughs> เจ้าของที่ เต็มติดนิดเดียว ไป ไปด้วยไปด้วย อะไร อ๋อราก แหนบอยู่ดีมีสุขไหมเนี่ยบอส แหนบอยู่ดีมีสุขไหมนี่
ไม่พี่
แหนบอะ ได้ดูบ้างไหมนี่
โอ้ไม่มีอะไร
ฮะ
รู้ก็อยู่เหมือนเดิม
บอก
เดี๋ยวพี่นะน้อย
จาระบี หมดแล้วเหรอ
นานแล้วไอ้โค้เขาอ่ะ
โอ้ยก็ไม่บอก จาระบีหมดแล้ว
หมดแล้วนี่โคพวกรถดำเขาอ่ะ
เฮ้ยขอเขาไปก่อน อืม
โคแต่ไอ้คันเอฟเฟก
บอก นี่ก็ขอเขาแหละนี่เท่าแก่รวยเนาะ อืม ไอ้วัดบูธมันขึ้นไหมนั่น
ขึ้น
ขึ้นอยู่ รถมีปัญหาไหมนี่ ฮะ
อืม
ไม่มี
ครับช่วงนั้นเป็นแค่ไดน้ำมันเป็นสนิม
มันเป็นอะไร ที่เอาไปซ่อมมานั่นนะ
ไอ้ข้างในมันเป็นสนิมอ่ะแล้วสายมันขาดหมดเลย
บ่
แล้วมันช็อต
ไดสตาร์ทหรือว่าไดชาร์จ
ไดชาร์จ
ไดชาร์จ
ครับ
เสีย
ครับ
เออวันนั้นซ่อมหมดไปพันกว่าบาท พันสามบ่
ช่างเขา ใช้แปลงให้
แปลงยังไง
เป็นไหนหม้อหม้อแปลงไอ้ตัวหนึ่ง
แอร์เย็นไหมนี่
เย็น
จันเจ้าไม่มาบ่
ไม่เห็นมา
บ่ แพเตรอยู่นี่เองไม่ได้เอาให้เขาสักที เพราะวันนั้นมาทำเอให้เสียหนุ่มใช่ วิ่งไกลไหมนี่
นี่ในหมู่บ้าน
โอ้แยกเทคันละสอง
ครับ แล้วเทนี่เสร็จก็ไปช่วยกันงานเจ็ดสิบเที่ยวข้างในนะ
เนี่ย งานเยอะป่ะ
เรื่อยไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ ทีมงาน โอมีร็อกอยู่ จะบอกว่าเป็นทีมงานฮีโน่ก็ไม่ใช่นะ
รูปสม แต่เช้าแล้ว
กรองเป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยมีฝุ่นแต่กระเป๋า
ได้เป่าไหมนี่
เป๋า สมัครปอดโมน้ำ
บอก
กรองสองวันทีหนึ่ง
อ๋อ ยังขาวอยู่ไหมกรองอ่ะ
ขาวอยู่
ว้าฝนไม่ตกเลยเนาะ ยอดจริงๆเลย
เมื่อคืน ครึมครึม
เอ้ย
ฟ้าโรงอยู่
มาแต่นั่นแหละมาแต่ฟ้าร้องอะไร โอ้เป็นคลองด้วยนี่ชลประทานด้วยนี่ แถวนี้ก็เริ่มปลูกทุเรียนแล้ว แถวลานทรายครับ เอ้ยไปสับยางอยู่ไหน
เปลี่ยนก่อนจะมานี่
อืมเปลี่ยนอยู่ไหน
ก็ไปเอาก็เปลี่ยนอยู่สายทรงเลย
เนี่ย
ก็เธอเปลี่ยนทั้งกระทะ
เสียนนท์เอาแท้ไปเออ
ระเบิดนี่
ฮะ
เห็นถ่ายลงด้วย
เออ เอ๊ะแถวนี้เขาปลูกปาล์มเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยแถวลานทรายอ่ะปาล์มเยอะ
ข้างข้างล่างอ่ะ เทมาเช้าเลย
ฮะ
ข้างล่างกับป่าปามเนี่ย
เนี่ย อู้ดูยูคาอันนี้เขาเรียก ไอตัวเนื้อเยื่อหรือเปล่าวะ มันตรงยังไง สวยนี่ อู้ อู้กระจกโอ้โหจะสายยุ่นเนี่ยหืมดู ต้องตีโค้งอย่างดีเอ้ยอย่างไกลอ่ะ โอ้แคบ
แค่เพราะโทรปลาตรงนี้
วิ่งเที่ยวเท่าไหร่วะแถวนี้ สองร้อยกว่าเนาะ
ไม่ใช่แค่ว่ารถ
สองสามบ่เนาะ
แค่ว่ารถเหลือราวสองสี่
หืม
สองราวสองสี่สองสามเอ้ยรถเหลือราวร้อยร้อยสี่ร้อยสาม
โอ้ ที่เททรมานแหนบ ว้า โอ้ ร่องมันได้นี่ โอ้ แหนบหักมาไม่คุ้มเลยอ้วอื้อหือ นี่ครับดูครับกว่าจะได้แต่ละเที่ยวกว่าจะได้เงิน ไอลีกขาดไหมไม่ขาด
ตึงแล้ว
เติมแล้วเหรอ
ขาดนิดเดียว
เดือนที่แล้วทำงานกี่วันนะ
ยี่สิบบาท
เมษานะ
ครับ
โอ้ได้ยี่สิบอยู่นะ โอ้ สายจวดจริงๆเท่าแก่ ตามมาติดๆเลยเว้ย โอ้
เราหักไปเส้นหนึ่งแล้ว
ฮะ
ร็อกกี้
ทำไม
ในผักไปอันหนึ่ง
ในผัก
เออ
หักอยู่นี่เนี่ย
ไทยไทยอยู่ไหนตอนนั้นอยู่ สายหก
อืม ก็วิ่งไม่ไกลนะ ใกล้อะ แต่ที่เทค่อนข้างจะแบบอืม เนี่ยไม่ดีมีร่วงครับ เฮ้ยน่าแล้วอย่างนี้ แย่แย่แย่ อะไรก็แย่ไปทุกอย่าง ข้าวจะปลูกได้ไหมนี่ชาวบ้านจะมีเงินซื้อดินไหม เออนะ น้ำคือปัจจัยหลักเลยครับ ต้องหาซื้อถังน้ำไว้ ไว้วิ่งน้ำขาย เนาะ
ดูเขื่อนน้ำก็จะหมด
เออ อ่ะถึงบ่อดินแล้วครับ ก็เดือนนี้ก็ เอ่อไดชาร์จพังนะครับไดชาร์จพังก็หมดไปพันกว่าบาทแค่นั้นนะครับ แล้วก็ซื้อยางเปลี่ยนใหม่ก็ ไม่กี่บาทนะครับ อ่ะลง เนาะมีงานก็ทำไป ได้นิดได้หน่อยนะครับ เลี้ยงดูกันไป ก็จะส่งไป หาสาวดาวก็ยังก่อนนะเพราะว่าเสียหนุ่มยังมีงานอยู่ครับ ทางนู้นเหมือนจะเมฆฝนนั่นน่ะ ท่านเทวดาปีนี้ใจร้ายมากเลย อ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม จริงๆงานน่ะ ก็มันก็มีนะมีให้ไปอยู่ แต่ว่าเราก็ บางทีก็ไปไม่ได้นะครับ มีอยู่งานอ่ะ น้องมะนาวก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยน้องมะนาว ตกงานครับ ว่าจะส่งไปโคราชก็ ไม่รู้คนขับพร้อมหรือยังก็ไม่รู้ ไป วิ่งง่ายอยู่ครับ เจอกันใหม่ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ